สวัสดีค่ะ ผิงอันชาแนลค่ะ วันนี้เราก็จะมาพับพับเรือจากกระดาษกันนะคะ แล้วเราก็จะจะไปลอยน้ำแข่งกับตากล้องค่ะ แล้วใครใครใครอยู่ยุค เก้าสิบ ก็น่าจะรู้นะคะว่าเรือจากกระดาษเป็นยังไงนะคะ เราก็ได้เรียนรู้วิธีการพับเป็นเรือแล้วนะคะ แล้วถ้าใครแพ้ก็จะมีบทลงโทษค่ะ ก็คือ กินมะนาวนั่นเองค่ะ แล้วถ้าใครชนะก็ก็ไม่ได้อะไรค่ะ ก็แค่รอดตัวไปนะคะ ก็ไม่ได้กินมะนาวนะคะ อันนี้เราจะแข่งกันทั้งหมดสองเกมนะคะ แล้วเรามาเตรียมน้ำกันเลยนะคะ เราไปเตรียมน้ำกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเตรียมเตรียมน้ำนะคะ เราต้องมาพับมาพับเรือกันก่อนนะคะ เมื่อกี้เราลืมเราจะไปเตรียมน้ำเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยนะคะอันนี้เราจะแบ่งกระดาษให้ตากล้องสองแผ่นนะคะ แล้วก็แบ่งให้เราสองแผ่นนะคะ
แข่งเรือลำใช่ไหม
แล้วก็ ค่ะวิธีแรกก็เดี๋ยวมันจะเป็น
ก็มาพับกันเลย
ก็พับเข้าก็พับลงมาอย่างนี้นะคะ ให้มันเท่ากันเลยนะคะ นี่ก็พับครับ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะนี่นะคะ พับเข้ามาอย่างนี้เลยนะคะ ต่อไปก็ ก็พับเป็นสามเหลี่ยมลงมา แบบ เออเดี๋ยวเดี๋ยวก็พับเป็นสามเหลี่ยมลงมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องพับอีกข้างหนึ่งลงไปอีกนะคะ ให้มันเท่ากันนะคะ อันนี้มันไม่เท่ากันตอนนี้ต้องพับให้มันเท่ากันนะคะ ถ้าไม่เท่ากันก็ ก็ต้องพับใหม่ค่ะ โอ้ยทำยังไงอ่ะ อันนี้มันไม่ยอมเท่ากันสักทีเลยอ่ะ อ๋อเริ่มแล้วตอนนี้เราก็ได้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้แล้วนะคะ และขั้นตอนต่อไปมันก็จะสามารถเอาขึ้นแบบนี้ได้นะคะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นะคะ แล้วเราก็พับข้างนึงเนี่ย ขึ้นมาอีกนะคะ แล้วอีกข้างนึงตรงนี้ก็พับขึ้นไปข้างหลังนะคะ แบบนี้เลย มันก็จะได้เป็นแบบสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะก็เหมือนเหมือนหมวกนะคะ นี่ถ้ากางออกมามันก็จะเป็นหมวกแบบนี้นะคะแต่เราวันนี้เราไม่ได้พาพับหมวกนะคะเราจะ มาพับเรือนค่ะจากนั้นก็กางตรงนี้ออกค่ะ ก็พับเข้าไปแบบเป็น แล้วก็จัดมันนิดนึงนะคะนี่นะคะ จัดเข้าไปเลย
ของตากล้องเสร็จแล้วครับ
โอ้อันนี้ตากล้องเร็วมากเลยนะคะแต่ยังไม่เสร็จเลยนะคะ แล้วก็จัด เข้าไป นี่มันก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะหรือว่าเป็นสามเหลี่ยมนี้ก็ได้เอ้ยสี่เหลี่ยม แล้วต่อไปเราก็จะพับ นี่อันนี้มันสามารถขึ้นมาได้นะคะแล้วก็ พับแบบนี้เลย พับขึ้นอีกนะคะ พับขึ้นไปทั้งสองข้างเลยนะคะพับลงสิ เออ ให้มันเท่ากันกับตัวนี้นะคะตัวกลางเลยนะคะ แล้วก็แล้วก็ ก็กางออกมาอีกนะคะนี่ ออกมา แล้วมันก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะแล้วแล้วก็พลิกมาให้มันเป็นรูปอย่างนี้แล้วก็กางออกมาเลยค่ะดึงออกมาเลย แล้วก็เราต้องจัดทรงมันนิดนึงนะคะเพราะมันจะไม่ค่อยสวยนะคะมันจะไม่ค่อยตรง นี่ อันนี้ก็ได้แล้วนะคะเป็นรูปเรือค่ะถ้าใครใช้กระดาษที่ใหญ่กว่านี้มันก็จะเป็นเรือลำใหญ่นะคะแต่เราใช้กระดาษอันเล็กนะมันก็จะเป็นเรือลำเล็กนะคะ นี่นะคะ แล้วเราจะมาพับอีกลำหนึ่งเลยนะคะไปเริ่มกันเลยค่ะ พับเหมือนขั้นตอนแรกที่เราทำนี้ไปเลยนะคะ นี่ของตากล้องนะคะ เดี๋ยวอันนี้ของเรานะคะนี่ แล้วอันนี้ก็ของตากล้องนะคะสองลำก็เป็นสีนะคะแล้วเราก็จะไปเตรียมน้ำเพื่อจะมาลอยนะคะว่าใครจะจมก่อนกันถ้าใครจมก่อนก็กินมะนาวไปเลยนะคะตามบทตามบทลงโทษของเรานะคะ ไปเตรียมน้ำกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้โอ้ยไม่ใช่สิตอนนี้เราก็ได้น้ำมาแล้วนะคะนี่แล้วเราก็จะมาเริ่มลอยกันเลยนะคะว่าของตากล้องกับของเราใครจะใครจะจมลงไปในน้ำก่อนก่อนกันนะคะ อันนี้ ของเรามันจะไม่มีลายนะคะแต่ของเรามันจะว่างเปล่าเลยค่ะแต่ของตากล้องมันจะมีมีลายนะคะมีเขียนคำว่าตากล้องด้วยนะคะนี่สองลำเลยนะคะ แล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะถ้าใครแพ้ก็ ค่ะ <laughs> มะนาวนะคะ เดี๋ยวให้ให้ตากล้องลงเองดีกว่านะคะ หนึ่งสองสาม โอ้มันมันมันลอยมาติดกันด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเป่าไปนะคะ เอ้ยทำไมของตากล้องไม่ซึมเข้าไปเลยอะของเรามันเริ่มเข้าไปแล้วนะคะมันเริ่มจะจม อันนี้มันก็เราก็ต้องรอนะคะ เฮ้ย มันมันเริ่มแล้วนะคะ มันเริ่มที่จะ ใกล้จะจมแล้ว อันนี้ของเรามันมีมันเหมือนมีน้ำซึมเข้ามาด้วยอะค่ะ เรา เราจะได้กินมะนาวไหมเนี่ย เดี๋ยวเราต้องใช้เวลาหน่อยนะคะเพราะว่า กว่าจะจม ตอนนี้มันก็เริ่มจะจมทั้งสองแล้วนะคะแต่ของเรา มันน่าจะไม่รอดอะค่ะเพราะตากล้องน่าจะ น่าจะไปได้อยู่นะคะแต่มันเริ่มมันเริ่มขึ้นมาแล้วค่ะนี่ มันเริ่มถึงตัวนี้แล้วนะคะ ต้องรอค่ะรอนะคะ ตอนนี้มันก็เริ่มจะจมแล้วนะคะแต่ ของตากล้องยังทนไหวอยู่นะคะแต่ของเรานี่น้ำมันเริ่มเข้าไปแล้วนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าของใครมันจะจมก่อนกันและใครจะต้องกินมะนาวนะคะ อืมลูกใหญ่มากเลย อันนี้มันน้ำน้ำมันเริ่มเข้าไปมากขึ้นแล้วนะคะนี่ <laughs> ตอนนี้ของเรามันก็เริ่มจมแล้วนะคะ นี่ดูชะตากรรมตัวเองเลยว่าจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวของตากล้องยังทนอยู่ อันนี้มันจะมันจะจมแล้วมันจะจมแล้ว โอ้ได้กินมะนาวอีกแล้ว นี่ เดี๋ยวทำไมของตากล้องไม่ขยับอะไรเลยอ่ะสงสัยภาพหนา เฮ้ย โอ้อันนี้อันนี้จมแล้วอันนี้จมแล้ว โอ้ ยังไงของเราก็จมอยู่ดีค่ะ นะคะ โอ้จมอีกแล้ว
ซึ่งเรารอรอนานมาก
ตอนนี้ก็เป็นเวลาผ่านไปสามสิบนาทีนะคะตอนนั้น เออ โอ้ จะถึงแล้วทุกคน เดี๋ยวจะหมดแล้ว
จมแล้วนะครับ
ก็ ไม่ต้องรออะไรหรอกค่ะก็ถือว่าจมหมดเลยนะคะ ก็ตามเดิมค่ะบทลงโทษนะคะ
แข่งแข่งต่อไปก่อน
ก็จะปาดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามากิน
แข่งต่อไปก่อน
กันเลย กินไปเลยเออ อันนี้เราจะเอายังไงอะเอาออกเหรอ อ๋อเหมือนเรืออยู่นะเป็นแบบนี้ก็เหมือนเรือ อันนี้ก็ทิ้งไปนะคะเพราะว่า เปียกแล้วใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลย อันนี้ก็ทนมากเลยนะคะ นี่ก็ยังอยู่ว่าจะเอาไว้แบบนี้เหมือนเดิมอ่ะเอาไว้ เขาลอยอยู่แบบนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ต่อไปแล้วก็จะลอย ลำต่อไปนะคะลำที่สองแต่อันนี้เนื่องจากเมื่อกี้มันมันจมช้านะคะเราก็เลยจะเอาจะเอาส้มนะคะทุกคนอาจสงสัยว่าส้มอะไรทำไมมันเล็กจังเลยคะมันเป็นส้มส้มส้มอะไรนะ
ส้มจี๊ด
ส้มจี๊ดนะคะที่ที่มันเปรี้ยวมากเลยนะคะแต่เราลองกินแล้วมันเปรี้ยวๆขมๆอะค่ะมันขมมากกว่าเปรี้ยวนะคะ แล้วเราก็จะใส่ไปตรงนี้นะคะแล้วก็ลอยไปถ้า เหมือนเรือขนส่งส้มอะค่ะแล้วถ้าใครจมก่อนก็ตามเดิมนะคะ
เอาเอาเอาทีละลำดีกว่า
ฮะ
เอาของพิงอันก่อนทีละลำ
แล้วก็จับเวลาเหรอ
อ่าเอาทีละลำก็ได้ ไม่งั้นก็ปล่อยพร้อมกันเลย
ยังไง ปล่อยพร้อมกันเลยดีกว่า
อ่าปล่อยพร้อมกันเลยอ่า
หนึ่ง
เอาออกสิไอตัวนี้ออกก่อน
เนี่ย เอาไว้นะ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้เอาไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่าต้องวางให้ได้นะ balance กันนะ
ใครจมก็ไม่สามารถหยิบขึ้นมาได้นะคะ
จมก็จมเลยใช่ไหม
ค่ะหนึ่งสอง สาม
เอ้ยเอ้ยได้นะเอ้ยเอ้ยยังอยู่ยังอยู่
เอา ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้มันก็
ตอนนี้ใครจมแล้วเนี่ย
ยังไม่จมเลยยังจมไม่หมดเลยต้องต้องจมให้หมดก่อนนะคะ
อันนี้ของตากล้องจมแล้วครับ
โอ้
ขนขนไม่ได้นะ โอ้ไม่ไหว
อันนี้ก็ไม่สามารถถึงถึงจุดเป้าหมายได้นะคะก็ กลางทะเลเลยนะคะก็ลงกลางนี้
อันนี้เสมอกันดีกว่า
ก็ไม่ได้กินทั้งสองนี่ก็เรียกว่ากินทั้งสองเลย
ก็แพ้ไปไงเกมแรก โอเคไหม
จ้า
อ่าโอเค
เพราะว่ายังไงเราก็จมอยู่ดี
อ่าโอเคเราไปเจอบทลงโทษกันเลย
นะ
โอเคไหม
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะคะตอนนี้เราก็ไปหั่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เออ แล้วเรามาเริ่มกินกันเลยนะคะ
คำเดียวเลยนะ
อ่า ยำยำยำยังไม่วัดเลย
ต้องคำเดียวนะ
อืม
คำเดียวแล้วหันหน้าให้กล้องด้วย
ว้าว เปรี้ยวมากเลยอ่ะ ลุกเลย คนลุกเลย
หมดยังอ้าปาก หมดแล้ว
ไม่ได้ได้ไม่ได้พูดไม่เป็นภาษาแล้วตอนนี้ มันมันเปรี้ยวมากนะคะแต่อันนี้มันไม่ค่อยขมนะคะ แหว สุดยอดเลยนะคะ เราต้องไม่ทำแบบนี้อีกนะคะเราต้อง
สำหรับวันนี้ใครชนะ
แต่กล้องนะคะแล้วก็
ตะกล้องชนะตบมือหน่อยตบมือตะกล้องหน่อย
ก็แพ้ไปแล้วก็ไม่สามารถขนส่งส้มได้นะคะแล้วก็แพ้ไปทั้ง สองตาเลยนะคะ นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะแล้วมาดูกันว่าเราจะแข่งอะไรอีกนะคะตอนนี้ก็ ลุกเลยค่ะเปรี้ยวมาก ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
อ่าบ๊ายบาย บ๊ายบาย